ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ช่วยชีวิตลูกเศรษฐีจากอุบัติเหตุร้ายแรง แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับตอบแทนกลับไม่ใช่เงินทอง เพราะรางวัลนั้น คือบางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องจริงหรือคำสาปคำตอบอยู่ในเรื่องนี้ กลางแดดร้อนระอุในย่านชานเมืองของกรุงเทพ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นท่ามกลางถนนที่แออัด เด็กหนุ่มชื่อต้นยืนอยู่ข้างทาง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม มือของเขาจับกระเป๋าเก่าๆไว้แน่น ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทันใดนั้น เสียงเบรกดังเอียดดังสนั่นไปทั่วถนน รถสปอร์ตคันหรูพุ่งเสียหลักชนเสาไฟ ไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว กลิ่นน้ำมันและควันไหม้ลอยอบอวลในอากาศ ผู้คนต่างยืนมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ต้นได้ยินเสียงร้องไห้จากในรถ เป็นเสียงเด็กชายที่กำลังหวาดกลัวสุดขีด หัวใจของต้นเต้นแรง เขาวิ่งฝ่าความร้อนจากเปลวไฟ ใช้แขนเสื้อคลุมปากเพื่อกันควัน เขาพยายามเปิดประตูรถที่ล็อกแน่น มือของเขาโดนเหล็กร้อนจนแสบ เสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นข้างตัว กระจกแตกกระจาย ต้นยื่นมือเข้าไปดึงเด็กชายออกมา ขาของเขาถูกบาดด้วยเศษแก้ว แต่เขาไม่สนใจ เด็กชายร้องไห้ในอ้อมแขนของต้น ผู้คนเริ่มกรูกันเข้ามาช่วย เสียงไซเรนของรถดับเพลิงดังใกล้เข้ามา ต้นทรุดลงกับพื้น ใบหน้าดำคล้ำไปด้วยเขม่าวไฟ เมื่อสติของเขาเริ่มเลือน เขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หู นายช่วยลูกชายฉันไว้ เป็นเสียงของชายสูงวัยในชุดสูทราคาแพง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสั่นไหว วันต่อมา ต้นตื่นขึ้นในโรงพยาบาล แสงสีขาวสะท้อนจากเพดาน มือของเขาพันด้วยผ้าพันแผล และข้างเตียงมีชายคนนั้นยืนอยู่ ชายเศรษฐีมองเขานิ่งๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งที่นายทำเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล จากนั้นชายคนนั้นยื่นเอกสารซองหนาให้ ต้นเปิดดูด้วยความสงสัย ข้างในคือโฉนดที่ดินและกุญแจบ้านหรู เขานิ่งอึ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่ทันใดนั้น เสียงพยาบาลวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อน ใบหน้าของเธอซีดเผือด คุณผู้ชาย ลูกชายของท่านหายไปจากห้อง ทุกสายตาหันมองหน้ากัน ชายเศรษฐีชะงัก รอยยิ้มที่เพิ่งปรากฏบนใบหน้า หายไปในพริบตา เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องดังถี่ขึ้น ต้นมองไปที่เศรษฐีอย่างงุนงง แววตาของชายคนนั้นเริ่มสั่นระริก มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดโป่ง หมายความว่ายังไง ลูกชายฉันหายไป เสียงทุ้มของเขาแผ่วแต่สั่นเครือ พยาบาลตัวสั่นมือถือแฟ้มแน่น เราค้นทั่วห้องแล้วค่ะเขาไม่อยู่ในโรงพยาบาล ต้นพยายามลุกขึ้นจากเตียง แม้ความเจ็บจากบาดแผลจะแล่นไปทั่วร่าง เมื่อเช้าผมเห็นมีคนในชุดหมอมาพาเด็กออกไปครับ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทุกคนในห้องนิ่งงัน ชายเศรษฐีรีบคว้าโทรศัพท์ โทรหาทีมรักษาความปลอดภัยของตน เสียงสนทนาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ตรวจทุกกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ แสงไฟในห้องสลัวลงเมื่อม่านบังแดดถูกเลื่อนปิด ต้นรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆที่แผ่วเข้ามาในอากาศ กลิ่นยาฆ่าเชื้อเริ่มชัดขึ้น แต่กลับมีบางสิ่งที่แปลก กลิ่นอีกอย่างหนึ่ง คล้ายกลิ่นเหล็กและเลือด ชายเศรษฐีหันมามองเขา นายแน่ใจนะว่าเห็นหมอพาไป ต้นพยักหน้า ครับเป็นผู้ชายตัวสูงใส่แมสปิดหน้าแต่ เขาชะงัก ภาพในหัวกลับมาชัดเจนขึ้น แต่ในมือเขา มีรอยแผลไหม้ชายเศรษฐีชะงักทันที แผลไหม้เขาทวนเสียงต่ำ ใช่ครับ เหมือนรอยไฟลวกใหม่ๆ บรรยากาศในห้องเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรของต้นดังติดติดเศรษฐีสูดลมหายใจแรง ก่อนจะเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง มีตำรวจเข้ามาที่โรงพยาบาล สอบถามทุกคน กล้องวงจรปิดถูกเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่มีภาพของเด็กชาย มีเพียงเงาร่างคล้ายหมอที่เดินผ่านทางเดินหลังอาคาร แล้วหายไปในความมืด คืนนั้น ต้นนอนไม่หลับ เสียงฝนตกกระทบหน้าต่างเป็นจังหวะ เขาฝันถึงภาพไฟไหม้ในวันนั้น ภาพเด็กชายร้องไห้ และรอยแผลไหม้บนมือของชายแปลกหน้า เช้าตรู่วันต่อมา เขาได้รับโทรศัพท์จากชายเศรษฐี น้ำเสียงในสายราบเรียบผิดปกติ ฉันต้องการให้นายมาที่บ้านฉันตอนนี้ เมื่อเขามาถึง ประตูบ้านใหญ่เปิดรอไว้ บรรยากาศเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงคนไม่มีคนรับใช้ เพียงเสียงนาฬิกาโบราณเดินติ๊กติ๊กติ๊ก ชายเศรษฐีนั่งอยู่กลางห้องรับแขก ข้างๆมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่บนโต๊ะ ต้นเดินเข้าไปใกล้ และทันทีที่มองลงไปในกล่อง เขาก็ชะงัก ในนั้นมีของเล่นชิ้นเล็ก เปื้อนเขม่าวดำและคราบเลือดแห้ง เป็นรถของเล่นคันเดียวกับที่เด็กชายถือในวันที่เกิดเหตุ ชายเศรษฐีเอื้อมมือมาวางบนกล่อง เสียงของเขาสั่นเครือ พวกเขาบอกว่าเจอสิ่งนี้ในโกดังเก่าริมแม่น้ำ เขาเงยหน้ามองต้น และรอยแผลไม่ที่นายเห็น เป็นของคนที่ไม่ควรจะยังมีชีวิตอยู่ ต้นขมวดคิ้ว หมายความว่าอะไรครับ ชายเศรษฐีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ หมอคนนั้น เสียชีวิตไปแล้วในอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อ5 ปีก่อน ต้นเย็นวาบไปทั้งตัว ลมหายใจติดขัด เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขารู้สึกเหมือนมันอยู่ใกล้ ใกล้จนเหมือนอยู่ในบ้านหลังนี้เอง ต้นหันมองรอบห้องอย่างระแวดระวัง เสียงหยดน้ำฝนกระทบหลังคาดังที ทุกจังหวะคล้ายเสียงฝีเท้าที่กำลังใกล้เข้ามา กลิ่นชื้นของไม้เก่าลอยอบอวลในอากาศ และสายลมเย็นจากหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ พัดผ้าม่านสีขาวให้พลิ้วไหวเหมือนเงามนุษย์ ชายเศรษฐีมองไปยังบันไดใหญ่ของบ้าน แววตาเขาเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นความหวาดหวั่นสุดขั้วหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นเขาพูดช้าๆ ฉันได้ยินเสียงลูกชายเรียกตอนกลางคืน ต้นขมวดคิ้ว เสียงเรียก ใช่เสียงที่แผ่วเบา เหมือนมากระซิบข้างหูว่าพ่อช่วยผมด้วย ต้นรู้สึกขนลุก อุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างกระทันหัน เขาหายใจออกมาเห็นเป็นไอเย็นจางๆ ทั้งที่เครื่องปรับอากาศไม่ได้เปิด คุณแน่ใจหรือครับว่าไม่ใช่แค่ ชายเศรษฐีส่ายหน้าแรง ไม่ใช่เสียงในหัวแน่ฉันเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านกระจกในห้องทำงาน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบ กล่องของเล่นบนโต๊ะสั่นเล็กน้อย เหมือนมีมือบางอย่างขยับอยู่ข้างใน ต้นก้าวถอยหนึ่งก้าว แววตาเต็มไปด้วยความตกใจ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจน เป็นเสียงของเด็กผู้ชาย เสียงที่ต้นจำได้ดีจากวันที่เขาช่วยออกมาจากรถไฟไหม้ พ่อ เสียงนั้นดังขึ้นอีก ทำไมพาผมกลับบ้าน ทั้งที่ผมไม่อยากกลับ ชายเศรษฐีลุกพรวดขึ้น มือสั่นเทาเขามองไปรอบห้อง ลูก ลูกอยู่ไหน เสียงนั้นหัวเราะเบาๆอีกครั้ง ก่อนจะเงียบสนิท ทันใดนั้น กล่องไม้บนโต๊ะเปิดออกเองอย่างแรง ของเล่นในนั้นหมุนเองช้าๆ เสียงล้อโลหะเสียดสีกับไม้ ดังแหลมสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ต้นรีบถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขารู้สึกถึงบางสิ่งอยู่ข้างหลัง ลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ เขาหันขวับ แต่ไม่มีใคร เศรษฐีทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหัวแน่น ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน วันนั้น รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเอง ต้นนิ่งฟังด้วยความสับสน หมายความว่าอะไรครับ ชายเศรษฐีค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสำนึกผิด ฉันขับรถคันนั้นเอง ต้นชะงัก แต่ทุกคนบอกว่า คนขับหนีไปหลังเกิดเหตุ เศรษฐีส่ายหน้า ฉันหนี เพราะฉันคิดว่าลูกตายแล้ว ฉันกลัว กลัวทุกอย่างพังพินาศ จนจ้างคนให้จัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุของลูกคนใช้ เสียงฟ้าผ่าอีกครั้ง หน้าต่างเปิดเองจนผ้าม่านปลิวว่อน ลมแรงพัดกล่องของเล่นตกลงพื้น รถของเล่นหมุนไปหยุดตรงหน้าของเศรษฐี เขามองมันด้วยสายตาสั่นระริก แล้วเสียงเด็กชายก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใกล้มาก พ่อ ผมไม่ให้อภัย ทันใดนั้น ทุกอย่างดับวูบ ไฟในบ้านทั้งหมดมืดสนิท มีเพียงเสียงหอบหายใจของต้น และเสียงครางแผ่วของเศรษฐี ในความมืด มีเงาเล็กๆเดินช้าๆเข้ามาใกล้ ต้นมองออกไปด้วยความกลัวสุดขีด จนเมื่อแสงฟ้าผ่าอีกครั้ง เขาเห็นชัดเจน เด็กชายคนนั้นยืนอยู่ ร่างของเขาเปียกชุ่ม ผิวไม่เป็นรอยแผลดำเกรียม ดวงตาสีขาวซีด และในมือ เขาถือรถของเล่นคันนั้นไว้แน่น ต้นตัวแข็ง เสียงหัวเราะของเด็กชายก้องสะท้อนทั่วห้อง เศรษฐีร้องเรียกชื่อของลูกด้วยเสียงสั่น แต่เด็กเพียงเอียงหัว และพูดด้วยเสียงที่เย็นเฉียบ พ่อรู้ไหม ใครช่วยผมออกจากไฟจริงๆวันนั้น ต้นมองไปที่เด็กชาย หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะในแววตาไร้วิญญาณของเด็ก สะท้อนภาพคนที่ยืนอยู่ข้างเขา ชายเศรษฐีผู้เป็นพ่อของตัวเอง เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง ไฟกลับมาสว่าง แต่เด็กหายไปแล้ว เหลือเพียงรถของเล่นที่ยังหมุนอยู่กลางพื้นอย่างช้าๆ เสียงล้อโลหะเสียดไม้ดังต่อเนื่อง ชะ และเย็นเยียบอย่างน่าขนลุก ต้นยืนนิ่ง เหงื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง เขาจ้องมองรถของเล่นที่หมุนช้าๆอยู่กลางพื้น เสียงมันดังก้องอยู่ในหัว ดังจนเหมือนจะทะลุออกจากขมับ ชายเศรษฐียังนั่งทรุดอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำร่างสั่นสะท้าน เขายื่นมือไปจะหยิบรถของเล่น แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส เสียงแหลมสูงก็แผดดังขึ้นในห้อง เหมือนโลหะเสียดสีโลหะ และร่างของเขากระตุกแรง ก่อนจะชักมือกลับมาอย่างรวดเร็ว มีควันดำบางๆลอยขึ้นจากนิ้วของเขา เหมือนโดนไฟลวกอีกครั้ง มันร้อนเขาพูดเสียงสั่น เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างใน ต้นก้าวเข้าไปใกล้ แต่ยิ่งเข้าใกล้ เขายิ่งรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างผิดปกติ ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว และกลิ่นไม่จางๆกลับมาอีกครั้ง เหมือนตอนที่เขาช่วยเด็กชายออกมาจากรถในวันนั้น เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากชั้นสองของบ้าน เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินไปมา แล้วก็หยุด เงียบสนิท เศรษฐีค่อยๆหันมามองต้น นายได้ยินไหม ต้นพยักหน้า ครับเหมือนเสียง เด็กเดินอยู่ข้างบน ชายเศรษฐีพยุงตัวลุกขึ้น มือยังสั่นแต่ดวงตาแน่วแน่ ฉันต้องไปดู ต้นรีบคว้าแขนเขาไว้ อย่าไปครับมันอาจจะไม่ใช่ลูกของคุณอีกแล้ว แต่เศรษฐีไม่ฟัง เขาเดินขึ้นบันไดช้าๆ แต่ละก้าวที่เหยียบขึ้นไป เสียงดังเอียดเหมือนไม้กำลังแหลก ต้นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตามขึ้นไป กลิ่นควันไม่แรงขึ้นทุกย่างก้าว จนรู้สึกเหมือนอยู่ในกองเพลิงอีกครั้ง เมื่อถึงชั้นสอง บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น มีประตูห้องหนึ่งเปิดแง้มไว้ แสงสลัวลอดออกมาเป็นสีส้มอ่อนๆ เหมือนแสงจากเปลวไฟ เศรษฐีผลักประตูเข้าไป ห้องนั้นคือห้องของลูกชายเขา ทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม เตียงเล็กๆ ของเล่นวางเรียง ภาพถ่ายครอบครัวติดบนผนัง แต่ตรงกลางห้อง มีเงาเล็กๆยืนอยู่หันหลังให้ ต้นกลืนน้ำลาย มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว ลูก เสียงเศรษฐีแผ่วเบา พ่อกลับมาแล้วนะ เงานั้นขยับช้าๆ หันหน้ามาช้าอย่างเย็นชา และทันทีที่แสงจากโคมไฟตกกระทบ ต้นแทบหยุดหายใจ หน้าของเด็กชายไม่เกรียมครึ่งหนึ่ง เนื้อบางส่วนหลุดออกเผยให้เห็นกระดูกใต้ผิว ดวงตาข้างหนึ่งขุ่นมัว แต่ข้างที่เหลือกลับมองตรงมาอย่างแน่วแน่ พ่อ จำผมได้ไหม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธปนะเศร้า เศรษฐีร้องไห้ออกมาเสียงดัง พ่อขอโทษ พ่อผิดเอง เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นไหม้และเลือดอบอวลทั่วห้อง พ่อหนี พ่อปล่อยให้ผมอยู่ในไฟ เสียงของเขาเริ่มแผ่วต่ำ แต่ก้องชัดในหัวของต้น พ่อได้ทุกอย่าง แต่ผมได้ไฟกับความตาย เศรษฐีทรุดลง มือกุมอกแน่น เขาพยายามพูดแต่เสียงขาดห้วง พ่อ พ่อแค่กลัว พ่อไม่อยากเสียทุกอย่างไป เด็กชายมองเขาเงียบๆ แล้วรอยยิ้มบิดเบี้ยวก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าไม่เกรียม งั้นตอนนี้ พ่อจะรู้แล้วว่าการเสียทุกอย่าง มันเป็นยังไง ทันใดนั้น ไฟทุกดวงในห้องดับวูบ ประตูปิดเสียงดังปัง เสียงร้องของเศรษฐีดังลั่น ต้นพยายามผลักประตูแต่ไม่ขยับ มีเพียงแสงส้มสลัวลอดออกจากช่องใต้ประตู เหมือนแสงจากไฟที่เริ่มลุกอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของชายเศรษฐีค่อยๆเบาลง จนเหลือเพียงความเงียบ ต้นทุบประตูจนมือถลอก ก่อนที่กลอนจะเปิดออกเองอย่างช้าๆ กลิ่นไหม้แสบจมูกพุ่งออกมา ในห้องว่างเปล่า ไม่มีเศรษฐีไม่มีเด็กชาย เหลือเพียงเถ้าดำบนพื้น และรถของเล่นคันเล็กที่วางอยู่ตรงกลาง มันหมุนเองเบาๆ เหมือนมีมือเล็กๆเล่นอยู่ในอากาศ เสียงล้อเสียดไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ดังช้าๆ และก้องสะท้อนทั่วบ้านที่มืดสนิท ต้นยืนนิ่งอยู่หน้าห้องนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด แต่ในบ้านกลับเงียบราวกับสุสาน มีเพียงเสียงรถของเล่นคันเล็ก ที่ยังคงหมุนไปเรื่อยๆอยู่กลางพื้น เขาก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง ฝ่าเข้าไปในกลิ่นไหม้ที่ลอยอวนอยู่ทั่วห้อง ผนังบางส่วนดำเป็นคราบเขม่า และบนพื้นไม้ มีรอยเท้าเล็กๆเปียกน้ำ ลากเป็นทางยาวออกไปทางระเบียง ต้นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจ้องมองจากความมืด ขนที่ต้นคอของเขาลุกชัน มือของเขาสั่นเทาเมื่อเอื้อมไปแตะรถของเล่น แต่ทันทีที่สัมผัส มันหยุดหมุน ทุกอย่างเงียบลงในเสี้ยววินาที เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น ติ๊กตัก ติ๊กตัก แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเด็กชายที่คุ้นเคย แผ่วเบาแต่ชัดเจนจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ขอบคุณนะ ที่ช่วยผมวันนั้น ต้นสะดุ้ง เขาหันไปทางเสียง แต่ไม่มีใคร เพียงลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้ ม่านขาวปลิวช้าๆ และมีบางอย่างสะท้อนแสงจางๆอยู่บนพื้น มันคือกรอบรูปเล็กๆที่ตกอยู่ใต้เตียง ต้นก้มลงเก็บ ภาพในกรอบคือชายเศรษฐีลูกชายและหญิงคนหนึ่ง ทุกคนยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเขาเพ่งมองให้ชัด ใบหน้าของเด็กชายในรูปเริ่มบิดเบี้ยว ดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด และรอยไหม้สีดำเริ่มลามจากขอบภาพเข้ามาอย่างช้าๆ ต้นสะดุ้งโยนกรอบรูปทิ้ง มันตกกระแทกพื้นแตกละเอียด ในจังหวะนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลังเขา ชะ ชะ เหมือนเท้าเปล่าของเด็กเดินบนไม้แห้ง เขาหันขวับไป แต่ไม่มีใคร มีเพียงประตูห้องที่ค่อยๆปิดเองอย่างแผ่วเบา เสียงกลอนประตูล็อกดังแกรก ต้นรีบวิ่งไปหมุนลูกบิด แต่ขยับไม่ได้ ลมหายใจเริ่มถี่ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะขาดอากาศ ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกน เสียงสะท้อนกลับมาจากทุกมุมของห้อง อยู่ตรงนี้ไง เสียงเด็กชายดังขึ้นจากในตู้เสื้อผ้า ชะ เยือกเย็น และเต็มไปด้วยความเศร้า ต้นค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตู้ มือของเขาสั่นเมื่อจับลูกบิด เขาเปิดมันออกอย่างช้าๆ ในนั้นมืดสนิท แต่ลึกเข้าไป มีแสงสีส้มสลัวคล้ายเปลวไฟลอยอยู่ และในแสงนั้น เด็กชายค่อยๆปรากฏขึ้น ร่างไม่เกรียมเหมือนเดิม แต่คราวนี้ ในดวงตาของเขามีแววเศร้าแทนที่จะโกรธ พี่จำได้ไหม ตอนที่พี่อุ้มผมออกจากรถ เสียงนั้นสั่นเครือ ผมเห็นแสง เห็นพี่ร้องไห้ แต่พอ เขาไม่กลับมาเลย ต้นยืนนิ่งน้ำตาคลอ ฉันจำได้ ฉันอยากช่วยนายให้มากกว่านั้น แต่เด็กชายส่ายหัวเบาๆ ไม่ต้องแล้ว ผมไม่โกรธพี่ ทันใดนั้น ร่างของเด็กชายเริ่มซีดจาง เหมือนควันที่กำลังสลายไป แต่ก่อนที่เขาจะหายไปหมด เขาหันมาพูดเบาๆ บอกพ่อทีว่า ผมให้อภัยแล้ว ต้นพยักหน้า แม้ไม่แน่ใจว่าชายเศรษฐียังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เขารู้ว่าเด็กชายต้องการความสงบ เมื่อร่างของเด็กหายไปหมด ไฟในห้องกลับมาสว่างขึ้นอีกครั้ง ประตูเปิดออกเอง ลมเย็นพัดออกมา เหมือนห้องนั้นได้ปลดปล่อยบางสิ่งออกไปแล้ว ต้นเดินลงบันได แต่ทันทีที่มาถึงชั้นล่าง เขาเห็นบางสิ่งวางอยู่บนโต๊ะกลางห้องรับแขก มันคือซองเอกสารที่เศรษฐีเคยมอบให้เขา แต่ตอนนี้ ซองนั้นเปียกชุ่มไปด้วยเลือด เขาค่อยๆเปิดมันออก ข้างในไม่มีโฉนดหรือกุญแจอีกต่อไป มีเพียงกระดาษแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือสั่นๆของเศรษฐี ขอบคุณที่ช่วยลูกชายฉัน ถ้านายอ่านจดหมายนี้ แปลว่าฉันอยู่กับเขาแล้ว ต้นมือสั่น แสงฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนทั้งบ้าน และในเงาแสงนั้น เขาเห็นภาพของชายเศรษฐีกับเด็กชาย ยืนอยู่ตรงบันได มือจับกันแน่น และทั้งคู่ ยิ้มให้เขา ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมแสงวาบสุดท้ายของฟ้าผ่า ต้นยืนอยู่กลางห้อง หัวใจยังสั่นไม่หยุด เขาหันมองรถของเล่นคันเล็ก มันหยุดหมุนแล้ว เงียบสนิท เขาก้มลงเก็บไว้ในมือ และพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไป พักผ่อนให้สบาย จากนั้น เขาเดินออกจากบ้านที่เงียบงัน ท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาไม่ขาดสาย ข้างหลัง บ้านหลังนั้นมืดสนิท แต่ในหน้าต่างชั้นบน เงาเล็กๆของเด็กชาย ยังคงยืนมองออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ ฝนยังคงตกพรำอย่างไม่ขาดสาย ละอองน้ำเย็นเฉียบกระทบใบหน้าของต้น แต่เขาไม่สนใจ ร่างของเขายืนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านหลังนั้น สายตายังคงจับจ้องไปที่หน้าต่างชั้นบน เงาเล็กๆของเด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับกำลังส่งเขาไป ลมหายใจของต้นออกมาเป็นไอ หัวใจของเขาเต้นช้าลงแต่หนักแน่น ในอกเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ทั้งเศร้าโล่งใจและกลัวในเวลาเดียวกัน เสียงฟ้าร้องกึกก้องทำให้เขาหันหลังกลับ ก้าวเดินออกไปบนถนนลื่นจากฝน รองเท้าของเขาเปื้อนโคลน แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนตัวเบาขึ้น เขาเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงป้ายรถเมล์เก่าๆ มีเพียงแสงไฟขณะนกกระพริบ และเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเหล็กบางๆ ต้นนั่งลงสูดลมหายใจลึก มือของเขายังถือรถของเล่นคันเล็กไว้แน่น เมื่อเขาเงยหน้ามอง เขาเห็นรอยไม่บางๆบนตัวรถ แต่ตรงนั้นกลับมีอักษรเล็กๆสลักไว้ที่ข้างล้อ เขาเพ่งมองใกล้ๆ ตัวหนังสือนั้นอ่านว่า ขอบคุณ พี่ต้น หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ มือเริ่มสั่น แต่แทนที่จะกลัว น้ำตาของเขากลับไหลออกมาอย่างเงียบๆ เขาก้มมองของเล่นในมือ ราวกับเด็กชายยังอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรนะ เขาพูดเบาๆ เธอไปอยู่กับพ่อแล้ว และเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ต้นหันกลับมาช้าๆ ในสายฝนโปรยปราย มีชายคนหนึ่งในเสื้อกันฝนสีดำยืนอยู่ใต้ไฟถนน ใบหน้าของเขาถูกบดบังด้วยเงามืด แต่เสียงที่พูดออกมา กลับฟังดูชัดเจนและเย็นเยือก นายเห็นเด็กคนนั้นใช่ไหม ต้นขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร ชายคนนั้นไม่ตอบ แต่เดินเข้ามาใกล้ช้าๆ หยดน้ำฝนหยดจากหมวกลงบนพื้นเป็นจังหวะ ในมือของเขาถือซองเอกสารเก่าๆสีซีด นี่ มันของนายใช่ไหม เขายื่นซองให้ ต้นรับมาอย่างลังเล มันคือซองเดียวกับที่เศรษฐีเคยให้เขา แต่ตอนนี้เปียกและเปื้อนเลือดจนแทบดูไม่ออก ผมมีมันอยู่แล้วต้นพูด ผมทิ้งไว้ในบ้าน ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นจนต้นรู้สึกขนลุก ไม่ใช่ซองเดียวกันหรอก ต้นเปิดซองอย่างช้าๆ ข้างในมีเพียงภาพถ่าย เป็นภาพต้นยืนอยู่ข้างรถสปอร์ตที่ไฟกำลังลุกไหม้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจคือ ในภาพนั้น ไม่มีเด็กชายอยู่เลย มีเพียงร่างของเขา ที่กำลังอุ้มใครบางคน ซึ่งไม่มีหน้า เป็นเพียงเงาดำไม่เกรียม นี่มันอะไรกัน เสียงของต้นสั่น เขามองขึ้นไปจะถามชายคนนั้น แต่เมื่อเงยหน้า ชายในเสื้อกันฝนได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเงาว่างเปล่าใต้เสาไฟ ฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง ต้นสะดุ้ง ภาพในมือเปียกน้ำฝนจนเลือน แต่ในเงาแสงของฟ้าผ่า เขาเห็นบางสิ่งสะท้อนอยู่บนกระจกป้ายรถเมล์ เป็นภาพของเด็กชายคนนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเขา ยิ้ม รอยยิ้มบางๆที่ทั้งอบอุ่นและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน ต้นหันขวับไป ไม่มีใคร มีเพียงรถของเล่นในมือที่สั่นเล็กน้อยเอง โดยที่เขาไม่ได้ขยับ เสียงกลไกภายในดังติ๊กเบาๆเหมือนกำลังไขลานตัวเอง เขาวางรถของเล่นไว้บนม้านั่ง ฝนเริ่มซา ลมอุ่นจากตะวันยามเช้าเริ่มพัดมาแทน ท้องฟ้าเริ่มเปิด แต่ในใจของต้นกลับรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ไม่ใช่ฝันแน่ เขายืนขึ้นเดินจากไป ปล่อยให้รถของเล่นคันนั้นอยู่ลำพังบนม้านั่ง แต่เมื่อเขาเดินห่างออกไปไม่กี่ก้าว รถของเล่นก็ค่อยๆเคลื่อนที่เอง ล้อหมุนอย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกับเขา และเมื่อเสียงสุดท้ายของฝนหายไป เสียงเด็กชายกระซิบดังขึ้นในลมอ่อนๆ อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะ พี่ต้น เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ดังชัดในใจของเขา จนเขาหยุดเดิน ค่อยๆหันกลับไปมอง รถของเล่นคันเล็กหยุดอยู่ตรงเท้าของเขา เงียบนิแต่ล้อของมันยังอุ่น ราวกับมีใครเพิ่งจับมันไว้เมื่อครู่นี้เอง ต้นยืนนิ่งอยู่กลางถนนที่เปียกชื้น เสียงฝนเงียบหายไปแล้วเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นช้าและหนักทุกจังหวะ เขาก้มมองรถของเล่นในมือ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบล้อของมันสะท้อนเป็นประกาย เหมือนรอยยิ้มเล็กๆของเด็กชายที่เขาช่วยไว้ เธอคงจะไปถึงที่ของเธอแล้วสินะ ต้นพูดเสียงเบาดวงตาแดงเรื่อ เขาวางรถของเล่นไว้ข้างต้นไม้ใหญ่ริมทาง ใต้เงาไม้ที่ลมพัดเอื่อยๆ เขาก้มศีรษะลง เหมือนเป็นการล่ำลาเงียบๆ ขณะนั้นเอง เสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาช้าๆ ประตูเปิดออกเศรษฐีคนนั้นก้าวลงมา ใบหน้าดูอิดโรยแต่แฝงด้วยความสงบ ผมตาหาคุณอยู่ เสียงเขาแผ่วเบา ลูกผมเขามักพูดถึงพี่ต้นก่อนเขาจะจากไป ต้นยืนนิ่ง พูดอะไรไม่ออก เศรษฐีเดินเข้ามาใกล้ และยื่นกล่องเล็กๆให้ นี่เป็นของเขา เขาอยากให้คุณ ต้นเปิดกล่องอย่างระมัดระวัง ข้างในเป็นสร้อยเส้นหนึ่ง ห้อยจี้รูปหัวใจเล็กๆ ด้านในมีรูปของเด็กชาย พร้อมข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆ เพราะพี่ต้น ผมได้เห็นว่าความดีมีจริง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มต้น เขากำสร้อยแน่นในมือ และเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง เศรษฐีเอ่ยเสียงสั่น ผมจะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำ ต้นพยักหน้าเบาๆ ผมก็จะไม่ลืมเด็กคนนั้นเช่นกัน แสงแดดลอดผ่านก้อนเมฆ สาดลงมาบนรถของเล่นที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ มันเงาวับราวกับได้รับแสงจากสวรรค์ ทั้งสองคนยืนเงียบ สายลมพัดแผ่ว เสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนเสียงหัวเราะของเด็กชาย และในวินาทีนั้น ต้นรู้ว่า รางวัลที่แท้จริงไม่ใช่เงินทอง แต่คือชีวิตใหม่ ที่เด็กชายคนหนึ่งมอบให้เขา เขาหันหลังเดินจากไป พร้อมรอยยิ้มเล็กๆ ในมือยังถือสร้อยเส้นนั้นไว้แน่น แสงอาทิตย์อบอุ่นโอบล้อมร่างเขา ขณะเสียงกระซิบสุดท้ายของเด็กชายดังขึ้นเบาๆ ขอบคุณ ที่ไม่ปล่อยมือผม จบด้วยความเงียบสงบ และแสงทองแห่งการให้อภัยที่เต็มหัวใจของเขา